และนี่ก็คือ fine dining ที่ชอบที่สุดในปีที่ผ่านมา
เอวอง
Fine Dining มิชลินหนึ่งดาวของเชฟ
ของ
Haikal Johari โดยรวมรสชาติซับซ้อนมีหลายมิติในคำเมนูออกไปทางซีฟู้ดตัวคอร์สมีทั้งหมด
เดียว
สิบเอ็ด อย่างพอกินจริงเกือบ
อย่าง
ยี่สิบ อย่างอิ่มมากด้วยเมนูเรียกน้ำย่อยเสิร์ฟเมนูปลาสี่แบบนี้เป็นแมคเคอเรลมาเป็นซูมิอิกะ
เปิด เสิร์ฟ อันนี้ มา
top ด้วยคาเวียร์อันนี้น่ากินมากเป็นบีทรูท
จาน
top ด้วยชูโทโร่และจานนี้เป็นปลาเนื้อขาวจากนั้นตัดเลี่ยนด้วยซุปร้อนๆที่ทำมาจากน้ำสต๊อกปลาต่อที่เมนูเด็ดไอติมที่ทำจากชีสกลมเต้
และ จาก มา เด็ด ใช้เวลาบ่มนานถึงสามปี
ราดด้วยครีมเต้าหู้พร้อมคาเวียร์และน้ำมันมะกอกรสชาติเข้ากันอย่างไม่น่าเชื่อจานนี้เป็นโอคุดะ
เสิร์ฟ รส เชื่อ
fruit tomato มะเขือเทศจากญี่ปุ่นสดหวานเปรี้ยว
โท top ด้วยกุ้งหวานเสิร์ฟมาแบบเย็น
เพิ่มความสดชื่นด้วยซอเบต์มะเขือเทศผสมบ๊วย
มาถึงอีกเมนูที่ชอบมากๆมี
มาเอบิอูนิคาเวียร์เจลลี่บ๊วยใส่มาด้วยเห็นอูนิก็ฟินแล้ว
แค่ กินแล้วสดชื่น
ต่อมาเป็นเมนูที่เด็ดไม่แพ้กันขนมปัง
ขนม
seaweed brioche เสิร์ฟพร้อมมิริน
เสิร์ฟ
butter อร่อยมากอยากขอเบิ้ลเลย
อร่อย ส่วนจานนี้เป็น black halibut
ปลาเนื้อขาวหนังกรอบราดมาด้วยซอสออกเปรี้ยวจานนี้ก็เป็นปลาอีกเช่นกันเมนูนี้เนื้อปลาจะแน่นกว่า
ราด จาน แต่ เอ็งกิโมะ
ตับปลาอังโกะเสิร์ฟมาในซุปเกาลัด
โรยด้วยทัฟเฟิลหอมๆ
ต่อมาเป็นเมนูล้างปากเมนูสุดท้ายก่อนเริ่ม main course
แครอทซอเบ
top ด้วยไข่ปลาแซลมอนกินแล้วสดชื่นอีกเช่นกันที่สุดก็
กิน ในที่สุด
main course สักที
บริทาเนียควอ
สเต็กเนื้อนกกระทาทำออกมาได้สุกกำลังดีเนื้อนุ่มมีความจุยซี่
ทา เนื้อ
ด้านล่างเป็นรีซอตโต้เสิร์ฟพร้อมซอสยูสุโคโช
เสิร์ฟ
purée ไม่กินสามารถเปลี่ยนเป็นแกะหรือเป็ดได้
ไป ปิดท้ายด้วยซุปเส้นสดร้อนๆ
มาที่ของหวานจานแรกเนื้อสัมผัสคล้ายเยลลี่หลาย
เกรฟฟรุต มี
texture top ด้วยครีมชีสต่อมาเป็นฮอกไกโด
ต่อ
sweet corn ข้าวโพดฮอกไกโดหอมๆ
คอน ท็อป
ด้วยครีมข้าวโพดรสออกนัวๆหวานเส้นสุดท้ายเป็น
ของ
petit four
ชิ้นเล็ก
มีหลายรสชาติในสี่คำช็อกโกแลตลิ้นจี่และคานาเล่ตั้งอยู่บนชั้น
ช็อกโกแลต ร้าน
สามสิบ ของโรงแรม kimpton Maa Lai Bangkok